นะครับ <coughs> ก็สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนช่างนะครับ วันนี้มามืดๆค่ำๆนะครับ กับ เครื่องซักผ้า Hitachi รุ่นนี้นะครับ จะเป็นทุกรุ่นนะครับ ก็แล้วแต่อันนี้ช่างกบเจอนะครับ เจอ เมื่อกี้นะครับ ลองเครื่อง ทำการต่อสายไฟ พอดีหนูกัดสายนะครับ ก็เลยต่อสายไฟมา test น้ำ ล้นถังนะครับ ล้นถังแล้วเกยออกมา ทางท่อ ระบายน้ำนะครับ อาการนี้นะครับ pressure ถ้า pressure เสียนะครับ รุ่นนี้จะขึ้น F1 นะครับ ถ้า pressure ตัวนี้มีปัญหานะครับ มันจะขึ้น F1 นะครับ รุ่นนี้นะครับ แต่นี่ pressure ไม่เสียนะครับ แต่น้ำล้นถังตลอดนะครับ โดยที่ น้ำยังจ่ายอยู่ตลอด แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ ตัวนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับ วาล์วน้ำเข้านะ เพราะวาล์วน้ำเข้าเนี่ยเราเปิดเครื่องปุ๊บ เพราะวาล์วน้ำเข้าถ้าเกิดว่า เราเปิดคือวาล์วปกติ น้ำนะครับ เราไม่ได้ปิดก๊อกอยู่แล้วนะครับ ถ้าตัวนี้เสียมันก็จะทำงาน คือน้ำเข้าเลย โดยที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ถ้าเป็นวาล์วน้ำตัวนี้เสียนะครับ อันนี้วาล์วน้ำไม่เสีย pressure ไม่เสียนะครับ pressure ไม่เสียนะครับ ถ้า pressure เสียก็หรือเป็นสนิมอะไรมันจะขึ้น F1 อันนี้เกิดจาก ท่อนะครับ ท่อจาก pressure นะครับ สายยาง ยางที่ต่อจาก pressure ไปถังข้างล่างนะครับ นี่ ไอ้ตรง จุกท่อข้างล่างนะครับ นี่ ช่างกบลองเครื่องสองครั้งแล้วก็เป็นอะไรทีแรก มาดู pressure ก็ไม่เสียมาตรวจดูสายยางตรงนี้นะครับ นี่มันเป็นรู ดูดีๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นรูมันแตก เห็นไหมครับเป็นรูเลย นะครับ มันแตกมันเป็นรูมันบางแล้ว มันน่าจะ จริงๆอ่ะ ไม่ต้องไปพันกับไอตัวโช้คนะ ปกติ มันมามันจะพันกับโช้คเนาะเวลาโช้คมันดิ้นมันอะไรมันก็เลยทำให้เป็นร่องเป็นอะไร เราพันได้แต่อย่าไปพันเยอะ นะครับอันนี้มันพันแบบ รอบเลยเหมือน เถาวัลย์ พันต้นไม้นะครับ พันรอบเลยนี่มันแตกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นช่างกบเพิ่งเจอนะ ตัวเนี้ยนะครับ เพิ่งเจอเมื่อกี้เนี้ยก็เลยมาลงคลิปให้เพื่อนช่างได้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ล้นถังตลอด เทสครั้งแรกก็ล้นถัง เอ๊ะเป็นอะไร รอบสองมา ลองใส่น้ำแบบ คือเอาแบบไม่ต้องเต็มถัง ก็ไม่ทำงาน คือก็ทำงานแต่ว่าน้ำก็ไม่ยอมตัดนะครับ เรื่อยๆนะครับทำงานเรื่อยๆ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม